ในฐานะที่ผมเคยสนิทกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อยากจะฝากถามเขาว่า คุณชัยพลวิภา คุณเป็นอะไรมากไหม เพราะก่อนหน้านี้ คุณเองไม่ใช่เหรอ ที่ขอบคุณสื่อทุกช่อง นักข่าวทุกช่อง ที่ติดตามคดีชมพู่ นะ คุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ แต่วันนี้เมื่อนักข่าว เขาเอาข้อเท็จจริงเขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างนำเสนอ คุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไรมากไหม คุณชัยพลวิภาคนนั้นไปไหน คนที่คอยขอบคุณสื่อที่ไม่ทิ้งคดีน้องชมพู่ แต่วันนี้ที่สื่อเขานำเสนอน่ะ คุณจะโทษสื่อเขาได้ยังไงเพราะสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณทำตัวเองทั้งนั้น สื่อเขาไม่ได้บอกให้คุณน่ะไปกระชากไม้นักข่าวแต่คุณเป็นคนกระชากสื่อเขาไม่ได้บอกให้คุณเนี่ย ไปบุกรุกป่าสงวนคุณก็ไปบุกรุกสื่อเขาไม่ได้บอกคุณเนี่ยให้สร้างปู่ปาริจิตคุณเป็นคนก่อสร้างสื่อเขาไม่ได้เป็นคนบอกแต่เมื่อพวกคุณลงมือสร้าง สื่อเขาก็ต้องนำเสนอ เขาก็ต้องถามข้อสงสัยตามที่ทุกคนอยากรู้ แต่วันนี้คุณก็เลือกที่จะปิดกั้นสื่ออีกแล้วแต่ก็จะให้ยูทูบเบอร์ของคุณ อวยคุณ ผมถามว่ายูทูบเบอร์น่ะ มีความน่าเชื่อถือเหรอ กี่ช่องที่เขาออกมา เพราะเขานำเสนอด้านตรงไปตรงมาคุณก็ไม่ยอมคุณก็ให้เขาออก แต่ถ้าอวย ผิดให้กลายเป็นถูกคุณยอม แล้วฝากถึงด้วยว่าคุณชัยพลวิภาคนนั้นไปไหน คนที่เคย เป็นกันเองกับสื่อมวลชน คนที่เป็นกันเองกับนักข่าวทุกช่อง คนที่เคยขอบคุณนักข่าวทุกช่อง ว่าไม่ทิ้งคดีนี้ คนนั้นหายไปไหนหรือว่า วันนี้ คนที่เข้าพูดไปร้องเรียนต่อสภาน่ะ คือพ่อปู่ปาริจิต ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะช่วงนี้มีพวกหิวแสง อยู่ข้างกายคุณเยอะ นะครับ